สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ป้ายรถเมล์เนี่ยท่าเรือราชวงศ์นะครับก็จะมีสายสองศูนย์สี่นะจริงๆกลับบ้านเราได้เลยเนี่ยจาก โรงพยาบาลกลางนะครับโรงพยาบาลหัวเฉียวสนามกีฬาสยาม ราชปารภนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็อินทมระห้วยขวางนี่เราสามารถไปอินทมระห้วยขวางตรงนี้ได้นะครับก็สายสองศูนย์สี่แต่ว่าวันนี้คือตอนนี้จริงๆอ่ะตอนนี้ซันไปเดินเล่นมาแล้วนะครับก็คือเดินเล่นแบบต่างๆแล้วก็ตรงนี้เราอยู่ที่ท่าเรือราชวงศ์นะครับก็ซันว่าจะข้ามท่าเรือราชวงศ์ตรงนี้ไปตรงตลาดท่าดินแดงอ่ะทุกคน เนี่ยถ้าไปถ้าไปด้านนี้นะครับไปด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นถนนทรงวาดนะครับเอ่อก็จะมีเป็นตลาดสำเพ็งเนี่ยเดินไปเป็นสำเพ็งเสือป่ามีตลาดเยาวราชนะครับอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายแต่ว่า <laughs> เราก็จะไปเรื่อยๆคือเราเดินเล่นเราเดินเล่นนะแล้ววันนี้เรามาเดินเล่นที่ ทรงวาดนะครับก็ไปแบบหาของกินอะไรเล็กน้อยอันนี้ก็เลยว่าจะไปนี่ไงถ้าไปรถสองศูนย์สี่ นี่เราจะไปตรงนี้ท่าเรือราชวงศ์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปเดินดูสิอุ้ยแต่ว่าเราไม่มีเศษตังค์ด้วยฮะ มันไม่มีเศษแต่มันเป็นแบบว่าแบงค์ใหญ่ไงทุกคนอุ้ย ไปแล้วนั่น โอ้คนเยอะจังเลย ไม่มีตังค์ ไม่ไม่มีเศษอ๋ออ๋อเขาเขารอก่อนอ๋อเขารออุ้ยทุกคนข้ามดีไหมอะ ทำไมมันคนเยอะยังอะ โอ้ ท่าเรือ ให้ดูบรรยากาศโอ้สวยมาก ดูวิวสวยมาก โอ้แล้วคนเยอะด้วยอะ เรือดูดูดูพระอาทิตย์ ดูพระอาทิตย์ตรงนู้นสวยมากว้าว สวยมาก บรรยากาศดีมากเลยท่าเรือ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ไปนะเพราะว่าคนเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะไปทีหลัง ต้องรอ เรือลำถัดไปเฮ้ยตอนนี้ให้ให้อาหารปลาได้ด้วย อืม คุณหนึ่งอันนั้นเป็นเรือธงส้มนะครับก็จะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้มีให้อาหารปลาปลาก็จะอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย อ่า อุ้ยคนเยอะมาก อืมก็ให้อาหารปลา คือสัตว์ไปเลยเทไปเลย ตรงนี้คนเยอะ อุ้ยที่แรกว่าจะข้ามเรือไปไม่ไปแล้วทุกคน นี่มันข้ามไปตรงนู้นได้ ตลาดท่าดินแดงเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันเนาะ <laughs> คือน้ำมันแรงน่ะแล้วก็ คนเยอะอ่ะดูดิ อืม คนเยอะมาก ดูดิ อุ้ยน้ำแรงมาก แต่วิวสวยมากเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูวิว ให้ดูวิวให้ดูบรรยากาศโอ้เรือแล้วดูน้ำดูน้ำ โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้โห แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะดูดิโอ้ยเรือมันแบบ เรือมันก็โยกเยกไปโยกเยกมาโยกเยกไปโยกเยกมาอย่างงี้เนาะ เฮ้ยจักรยาน เฮ้ยสวยมากเลยอะ บรรยากาศดีมาก คือนี่เขามาให้อาหารปลากันนะอุ้ยปลาเยอะมากทุกคน อืม อุ้ยปลาเยอะมากแล้วตรงนั้นก็คือคนเยอะมากแล้วก็ให้อาหารปลากัน โอ้ ด้านนู้นจะเป็นเรือ เรือเร็วนะครับ เรือเร็วเจ้าพระยา ท่าราชวงศ์อันนี้ไปแล้ว เห็นไหมเขาก็จะแบบว่าอุ้ยดูแบบ ปลาเยอะมาก โอ้ ตรงนี้ไฟสวยเอ้ยไฟ พระอาทิตย์สวยมากที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นจะเป็นท่าเรือ เอ่อข้ามฟากนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นวัดประยุรวงศาวาสนะครับเห็นไหมวัดประยุรวงศ์ ไกลๆ สวยสวย ดูดิ สวยมาก นี่ นี่ดู โอ้ ให้ดูวิวให้ดูวิวดูวิว พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงามท้องฟ้าสวยมากทุกคนมันเป็นแบบว่า แสงพระอาทิตย์เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับอ่าไปแล้วลำที่สองไป ไปไป อู้ นี่ไปแล้ว อันนี้ก็จะมีแบบอีก หนึ่งนะฮะ เนี่ยกำลังมาเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาเลยครับอยู่ฝั่งด้านนู้น โอ้ อ๋อเรืออ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นดีกว่าอันนี้คือมันเป็นแบบเรือข้ามฟากนะครับเป็นเรือข้ามฟากไปฝั่งท่าตลาดนัดท่าดินแดงเนาะจริงๆก็อยากไปอยู่นะทุกคนแต่ว่านะ เรือมันก็แรงอยู่นะดูน้ำแรง น้ำแรงมาก โอ้ไปไปดูฝั่งด้านนู้นฝั่งด้านนู้นดีกว่าเรือเร็วนี่คือนี่คืออยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปไปอีกฝั่งนี้ลองไปเดินดู คือเขามีท่าเรือสองสองฝั่งนะอันนี้คือเป็นแบบท่าเรือใหญ่เห็นไหม ท่าเรือราชวงศ์นะครับปูฟ้าสวยมากเลยอะ นี่หรือว่าถ้าใครจะไปเรือด่วนนะครับเรือด่วนจริงๆก็เข้าเข้าตรงนั้นก็ได้แล้วก็เดินแทรกกันได้หรือว่าจะไปด้านข้างก็ได้นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบเล็กๆอย่างนี้ ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ของกรมเจ้าท่า ตรงนี้คือเป็นท่าเรือ เรือด่วนนะฮะ ก็คือมันเชื่อมต่อกันเลยแต่ตรงนั้นคนเขายืนเยอะไงเราก็เลยมาทางนี้แทนอุ้ย เรือครุยส์เหรอ เรืออาหารนะครับ อืม โอ้ เริ่มกันแล้วสินะ <laughs> เริ่มกันแล้วสินะสวยมากเลยอ่ะ แสงแบบแสงดีมากอ่ะนู่น เรือด่วนนะครับก็คือเป็นเรือ Meridian Cruise นะครับก็คือเป็นแบบเรืออาหารเนาะ นั่งมันจะมีรอบห้าโมงเย็น รอบห้าโมงรอบหกโมงรอบอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าส่วนมากก็จะออกจากไอคอนสยามอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆสวยสวยเนาะ บรรยากาศดีดี บึ้ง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  อันนี้ก็เป็นท่าเรือ คือท่าเรือตรงนี้ก็จะ เป็นเรือด่วนนะครับก็จะแบบไปหลายๆที่จากสาทรไปท่าน้ำนนท์นะครับ อุ๊ยตรงนี้ก็คือ เหมือนแบบเรือก็จะแบบวุบวับวุบวับเดี๋ยวเรา รอนะ รอดูก่อนว่าเขาจะยังไงบ้าง อืม อ่า เดี๋ยวรอ รอ นู่นนู่นนู่นมาแล้ว เรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากกรุงเทพมหานคร อันนี้คือมันแบบว่าจริงๆอ่ะตรงนี้มีอีกหลายท่าเรือนะครับตรงนู้นก็จะเป็นกรมเจ้าท่ามีแบบ River City อะไรที่เราเคยพาไปอ่ะ นี่นี่นี่ให้ดู มี เรือ เรือครูซมาอีกแล้วมั้ย อืม อันนี้เนื้ออ๋อนี่อันนี้คือเฮ้ย อันนี้เรือข้ามฟากอันนี้เรือด่วน ดูเรือด่วนนะทุกคน เขากำลังมาปรื๊ดปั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 ดโอ้โหมาเร็วมาก อืม สุดยอด เรือด่วนเจ้าพระยา ธงส้มนะครับ เข้าไปที่โป๊ะเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นแบบ เรือข้ามฟากของเราอันนั้นก็จะเป็นเรือครูซก็คือจะเป็นแบบเรืออาหารนะฮะ โอ้โหการจราจรทางเรือของแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือ <laughs> เยอะมากเยอะเกิน อุ้ยเรือครูซใหญ่มากเลยแบบ ดูดิคนเต็มเลยอ่ะข้างบนอ่ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห โอ้โหอันนั้นเรือเรือหางยาวนะครับ เร็วมาก อ่าคือตอนนี้ที่แรกเราเราคิดว่าเราจะไปช่วงนี้ประมาณนี้แต่ว่าไม่ไหวดูคน คนเยอะเกิน คือแบบว่า คนข้ามเยอะก็เลยแบบไม่ข้ามดีกว่า <laughs> กลัว กลัวน้ำกลัวน้ำน้ำมันเยอะไงทุกคนดูดิ แล้วน้ำแรงด้วยนะ ให้ดูบรรยากาศคือคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับดูท่าน้ำท่าราชวงศ์กันอย่างเดียวเลยอันนี้เรือข้ามฟากไปท่าดินแดงนะครับตรงนู้นตรงนู้นคือท่าดินแดงถ้าถ้าเราไปข้ามฟากกันตรงนู้นแล้วก็เดินไปนิดนึงก็จะเป็นแบบว่าตลาดตลาดนัดท่าดินแดงนะครับ ก็จะมีแบบว่าตลาดนัดอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ แล้วแต่วันนะ ไม่ได้มีทุกวันนะถ้าเป็นตลาดนัดแต่ว่าถ้าเป็นตลาดแบบริมถนนตอนเย็นก็จะ มีทุกวันน่ะซื้อยกเว้นวันจันทร์ โอ้คนเต็มเลยอ่ะดูนี่ โอ้ คนเยอะ คนเยอะมาก โอเคโอเคน่าจะประมาณนี้แหละก็คืออันนี้มันจะเป็นแบบเนี่ยมีสองฝั่งอันนี้คือเป็นจุดที่เรือข้ามฟากนะครับนี่ที่เข้าไป แล้วฝั่งด้านนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรือด่วนเจ้าพระยาเรือด่วนต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูด้านนี้ แต่นี่คือเขาก็จะมีป้ายบอกไงเห็นไหมว่าเราสามารถไปไหนบ้างอันนี้คือไทยสมายโบ๊ทนะครับไทยสมายโบ๊ทนี่ก็จะมีแบบว่าเรือไฟฟ้าเป็นสีฟ้าๆเนาะเขาก็จะมีแบบ มีตั้งแต่ พระปิ่นเกล้าพระนกวัดอรุณนะครับไอคอนสยามนะฮะหรือว่าจะมีที่พระรามเจ็ดนะครับ แล้วก็อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน สีม่วงก็จะมี พระนั่งเกล้านนทบุรีบางโพ วัดแก้วจุฬามณีพายัพเทเวศท่าช้างราชินีสะพานพุทธราชวงศ์กรมเจ้าท่าสี่พระยาแคททาวเวอร์แล้วก็สาทรนะฮะ สามสิบบาทเส้นทาง เนี่ยมีแบบว่าเรือแบบหลายๆเรือให้ดูบรรยากาศอีกรอบอันนี้คือแบบว่าเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างนักท่องเที่ยวก็มาใช้บริการเรือเยอะเหมือนกันเนาะ เดินดูบรรยากาศ ไปน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการพามาเดินดูท่าเรือราชวงศ์นะฮะแล้วก็ดูแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราเดินออกไปด้านนอกกันแล้วนะครับท่าเรือราชวงศ์ อืม มี เรือพาเที่ยว one day trip ด้วยหกร้อยถึงเก้าร้อยบาทอันนี้น่าจะเป็นแบบต่อคนนะไม่น่าจะเป็นต่อเรือต่อเรือหรือต่อลำ ชิบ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  ป้ายรถเมล์หกสิบเมตรนี่คือ ท่าเรือ อุ้ยสองศูนย์สี่นั่งสองศูนย์สี่กลับบ้านได้นะทุกคนเนี่ยเพราะว่าเขาไปอันนี้เลย เนี่ย เขาไป ไปห้วยขวางดินแดงอ่ะสองศูนย์สี่อ่ะ <laughs> เออนี่นั่งนั่งรถกลับบ้านได้เลยชิวๆสบายๆ ฮะ ไปเดี๋ยวเดินย้อนกลับ ประมาณนี้นะครับ